สวัสดีตอนเช้าจ้า หนาวผิงไฟจ้า ทอดปลาสลิดไปให้คุณยาย ไปวัดนะคะทุกคน นี่เลยปลาสลิดเรา เดี๋ยวเราทอดเอาไว้ให้ยายไปวัดด้วยจ้ะ ตอนนี้ก็จะ 7 โมงแล้ว แต่ว่าบรรยากาศก็ยังเป็นแบบว่ามืดๆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ บรรยากาศดีดี หนาวคัก ลมลมพี่น้อง ทางพุ้นลมบ่นอ ทอดปลาสลิดกัน ยายจะเอาไปวัดแล้ว ยายสิไปจังหันเช้าซุมื้อเด้อค่ะทุกคน ยายตื่นตั้งแต่ตี 5 นู่นน่ะ <coughs> น่ากินกันไหม เราก็ทอดไว้อย่างนี้แหละ แบบนี้เลย สุกๆกรอบๆเนี่ยจักหน่อย โอเค เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นก่อนนะ ยายจะไปจังหันทุกเช้าเด้อจ้าเด้อ ทอดไปให้เพิ่น เฮ็ดเตรียมไว้ให้เพิ่นไปจังหัน <coughs> แล้วก็เอานี้ลงก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูแตงกันนะคะ ว่ามันจะออกดอกอีกไหม ออกลูกออกดอกอีกบ่ ไปจ้า ไปเบิ่งกันเลย พุ้นบรรยากาศดีป่ะพี่น้อง เอ้า บัดแจ้งมาคือเซาลมบัดนี้ ไป เราไปดูผักของยายกันต่อ แล้วเราก็จะไปดูเห็ดด้วยว่าเห็ดมันเกิดไหม โอ้ ม่วงต้นนี้ก็นะพี่น้อง ขึ้นบ่ เนี่ยต้นบกม่วงต้นนี้ไม่รู้เรียกชื่อมันว่าอะไร แต่มันอร่อยมาก โอ้ย บรรยากาศรอบบ้านไม่ได้รดน้ำผัก เดี๋ยวเฮารดน้ำผักจักบาดก่อน หดไปนำเนาะ <coughs> น่าจะยังไม่มีใครหด คุณตายังไม่ได้สวดมนต์อยู่ในบ้าน พุ้นน่ะผักพี่น้อง ป๊าด อาทิตย์นี้คืองามแท้ พุ้นน่ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ รดน้ำตอนเช้า พอได้กินอยู่จ้า บ่ได้ซื้อเพิ่น เพราะว่าผักช่วงนี้ก็แพงแน่ ยายกับเขยหล่าปลูกไว้ พอได้กิน นี่ผักอีตู่ รดน้ำ เมื่อกี้อากาศเย็นมาก ตอนนี้เช้ามาสิอากาศดีๆ แน่จักหน่อย ปลูกเป็นหมดอยู่เด้อจ้า ดินมันเริ่มสิเข้าที่แล้ว ถมนี่ก็ประมาณ 3-5 ปีได้แล้วมั้ง ผักสวยมากเลยทุกคน ดูผักหน่อยสิ รดน้ำผัก พุ้นแปลงหนึ่ง งามบ่พี่น้อง พุ้นก็สิเป็นนั่นต้นหอม รดน้ำผักตอนเช้าๆ นะคะ สวัสดี FC ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามคลิปยายนะคะ โอ้ย ผักก็งามงาม เป็นหมดเลย ใครอยากได้มาเอาเด้อ มาเอาไปกิน ต้นลำไยเฮา อันนี้ก็จะเป็นแตงนะคะ ที่เขยหล่าแกปลูกไว้เนาะ ได้กินสองรอบแล้วนะคะทุกคน นี่ก็บักพริก พอได้กินอยู่เด้อ ปลูกอีหยังก็ได้ เดี๋ยวให้หดไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นแตง เด็ดได้แล้วล่ะ แล้วเราจะพาไปดูเห็ดกันต่อนะ ไม่รู้ว่าไม่ได้เก็บมาอาทิตย์หนึ่งมันออกดอกหรือเปล่า โอเค พอแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันจะเปียกเกินไป อ่ะ เข้าไปเบิ่งข้างในกัน นี่ ซุ่มหนึ่ง ยายก็สิย้ายมาไว้นี่เด้อจ้ะ เป็นเบี้ยผักอีตู่เนาะ อีกหน่อยก็เยอะแล้ว ผักอะไรบ้าง มีแมงลักนะคะ มีต้นหอม พุ้น ผักกาดงามคัก แตงก็เด็ดไปสองรอบแล้วนะคะทุกคน น่าจะได้กินอิ่มแล้วแหละ ปื๊ด ผักกาดคืองามแท้พี่น้อง บักแตง เอาไว้ตำ ทำไมมันเป็นใบเหลืองๆ แล้ว พุ้นน่ะ ไป เฮาไปเบิ่งเห็ดกันจ้ะ บ่รู้ออกไป บักพริก กินกับส้มปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เราไปดู <coughs> อันนี้กันก่อน ไปดูเห็ดกันสิ มีดอกไหม บ้านยายก็จะเป็นแบบว่าธรรมชาตินิดนึงนะคะ อยู่ทุ่งแน่เนาะจ้ะ ใกล้ๆ ติดใกล้นา ใกล้ฮั้วใกล้สวน บรรยากาศดี คนบ่พลุกพล่านปานใด ปีใหม่ สวัสดีตอนเช้า สวัสดี มา เรามาดูเห็ดกัน ออกดอกบ่ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ มีดอกไหม จ๊ะเอ๋ โอ้โหย มีแค่เนี้ย เอ้ย ได้ดอกเดียวบักใหญ่หนึ่งเนี่ย คือบ่ออกหนอ หรือจั่งใด เชื้อมันออกไม่ดีเนาะ มันเป็นยังไง มีอยู่ดอกเดียวจ้ะทุกคน ปิดไว้ก่อน คือเหม็นละฮ้อนบ่เนาะ สุ่มๆ ป้า ผู้ใดเอาอูมาแขวนนี่ หนุ่ยเมิดจักรถนี่ ฮะ เออ บ่หลายดอก หนุ่ย แม่ใหญ่คือว่า 60 รถ ข่อยยังว่ามันฮอดอยู่ติ ฮะ 60 รถแหม อ๋อ อันนั้นเจ้าก็ถมหมดแล้วติ มันหลายปานนั้นติดูนี่ เฉพาะ 60 เออ ผูกอู่อย่างดีมั้งอะ จอย ไปกันต่อเลยจ้า โรงเตียนหมดแล้ว ตัดออก ลมเย็นบ่อยๆ เห็ดก็ไม่ออกนะทุกคน เห็ดมีแค่สองดอกเอง สงสัยเขาจะร้อน โอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งใหม่ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีจ้า